มานั่งจอบปลาลูกคอกครับ ลูกปลาช่อนครับ ลูกปลาช่อนครับเขาเรียกปลาลูกคอกครับ ลูกออสครับลูกออส มีสองหมูครับ มีสองครัวนะครับครัว ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ครับ มีสองกลุ่มครับ พามาจอบปลาครับมือนี่ครับผม มือนี่พอมีเวลาเนี่ยครับ พอได้หายใจเนี่ยครับวันวัน วันเสาร์ครับมือนี่เมื่อวานนี่ก็หยุดครับเมื่อวานนี่ก็ไปขายขนมครกครับ เบื่อนี่ก็ต่อออกตลาดอีกครับผม ขายขนมครกอีกครับ หากินกันไปครับ สู่ชีวิตกันไปครับแต่ละคนครับแต่ละอาชีพไผมั่นครับ ผมนี่เฮ็ดหลายอย่างครับทั้งออนไลน์เนี่ยครับ ทั้งหาอยากหากินเนี่ยครับขายของเนี่ยครับ เฮ็ดงานอยู่ รับจ้างเนี่ยครับ เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยครับผม เจ้าหน้าที่สหกรณ์ครับเฮ็ดงานคู่มือครับ เสาร์ฮอดเออ เสาร์อาทิตย์จังได้หยุดนะครับ กับวันนักขัตฤกษ์นะครับ วันธรรมดาก็ไปเฮ็ดงานครับ ตกแลงมากก็ออกหาอยากหากินครับ ไปดักนั่นดักนี่เนี่ยครับดัก กบดักปลาใส่ปลา ดักปลาไหลเนี่ยครับ งมหอย โอ้ยหลายอย่างครับ สอนหวกสอนหยังไปล่ะครับแต่ว่าหวกก็บ่ค่อยมีครับเดี๋ยวนี้ น้ำแห้งครับ ก็เลยมีโอกาสครับมื้อนี้ออกมาทงหน้าครับ มาเบิ่งสระครับจอบปลาครับ ว่าสิมางมหอยครับมื้อนี้งมหอยอีกครับ รอทีมงานอยู่ครับบ่ทันได้ออกมาครับ นัดกันไว้นะครับนัดกันไว้มื้อเนี่ย มื้อคืนนี่นัดกันไว้ครับว่าจะมางมหอยครับแล้วยกสะดุ้งน้ำนะครับ ว่าได้หาปลา หมอครับปลาเข็งครับ ปลากระดีปลากระเดิดครับไปใส่เบ็ดเนี่ยครับพอได้ออกคลิป ออกหมายแน่นะครับ ใส่เหยื่อเขียดกับบ่ บ่กินครับ มุ้ยปลากินเลยครับเขียดแต่ว่าปลามีครับปลามี แต่ว่ามันบ่บ่กินเขียดนะครับก็เลยว่าจะลองหาเบิ่งเหยื่อปลาครับ เหยื่อปลานี่สวบดีอยู่ครับ ไปคล้องไป หนองมันก็เห็นได้ยินเสียงสวบอยู่นะครับสงสัยมันจะสวบปลาหน่อยนะครับก็เลยอยาก ลองหาปลาหน่อย ไปใส่เบ็ดลองเบิ่งครับ เบิ่งปลาลูกคอกครับ ลูกออดครับ รอทีมงานครับก็เลยนั่ง ส้มปลาเบิ่งก่อนครับ ชมบรรยากาศข้างสระครับ จอบเบิ่งปลาลูกคอกนะครับมีสองแม่ครับสองสองกลุ่มครับตรงนี้ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่า แม่มันนี่เขาเอาไปกินหรือเปล่านะครับสากับบ่ฮกครับสาเป็นแปนครับ เมื่อนั้นทีมงานครับทีมงาน น้อยๆครับมาตีเบ็ดครับ มันสวบหลายรอบอยู่ครับแต่ว่าบ่ติดเบ็ดเขาครับ หรือว่าเขาลอยมาเอาอีกแล้วก็บ่รู้นะครับ ครับปลาลูกคอกครับ นั่งรอทีมงานครับ ทีมงานมาท่านออกมาครับว่าสิมายกสะดุ้งครับมางมหอยไปออมนะครับใส่ผักอีเลือดครับ แต่ว่าผมก็มาหลายรอบแล้วครับสองรอบแล้วงมหอย ทีมงานนะครับตะคนนั้นบ้านเพิ่นจะกินนะครับ อยากกินออมหมกหอยว่าสันครับก็เลยว่า ส่วนกันมาครับมื้อนี้ ไปตรงหน้าครับมาเล่นตรงไห้ตรงหน้าครับก็เลยมางมหอยครับมื้อนี้ครับไปงมน้ำกันเลยครับ ครับหอยครับผม ครับผมหอยผม งมหอยน้ำกันเด้อครับเล่นน้ำครับผม มีน้ำจ้า
ทำไมต้องพูดอ่ะ
ฮะ จะหลี ง่ายๆดีเยอะ งมสองเทื่อแล้วเนี่ย สองรอบแล้ว
เออ เดี๋ยวห้อยปาก หอยครับเลยไง
หอยครับพ่อออมแล้วครับพ่อออมแล้ว เริ่มหนาวแล้วครับ งมหอยครับได้พ่อออมแล้วครับ เอาซ้ำออมพ่อครับ เอาไปลายกับกินบเบิดครับ มากับทีมงานครับตะคนนันบานครับ อยากกินออมหอยมาสั่นครับ เลยพามาลงสาครับมื้อนี้ ได้หมานบ่หมานบ่
ได้ออมเขาได้ออม
ได้ออมได้ออมแล้วได้ออมแล้ว โอเคครับบ่ผิดหวังนะครับโอ้ สองถ้วยสามถ้วยเลย ออมสปักอีเลือดครับ ใบสะพูครับบ้านเฮาเอิ้นครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม